สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานตอนที่ห้าร้อยหกสิบเก้ากับภาคตะลุยนิกายก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงคนที่โดเนทสนับสนุนเรากันเข้ามาด้วยใครที่เพิ่งกดมาดูคลิปนี้ครั้งแรกเนาะก็ขอ กราบสวัสดีนะครับและก็ยินดีต้อนรับมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามหรือว่าจะแนะนำอะไรก็ยินดีเนาะแต่ใครก็ตามที่รู้สึกว่าคลิปเรายังไม่ได้มาตรฐานที่ดีและรู้สึกว่าเอ้ย ไอแบบนี้มันไม่โอเคก็นั่นแหละครับง่ายๆเลยก็แค่เลื่อนผ่านเนาะไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าเนื่องจากมันเป็นเนื้อหาคาบเกี่ยวเนาะ หลังจากที่พระเอกของเราจั่วฟานนั้นได้เปิดประตูอารีซึ่งทั้งหมดนี้นั้นได้ประกอบไปด้วยสี่บานนะครับแต่ละบานประตูนั้นบอกได้เลยว่าล้วนแล้วแต่มีด่านทดด่านทดสอบที่ ยากง่ายแตกต่างกันออกไปกล่าวได้อีกในหนึ่งก็คือสำหรับประตูแรกนั้นมันมีไว้สำหรับ การทดสอบและก็ฝึกฝนเหล่าสาวกห้องพนักงานทำความสะอาดส่วนถัดมานะครับลำดับสองและลำดับสามจั่วฟานนั้นตั้งใจที่จะไว้ใช้ทดสอบสาวกชั้นนอกและก็สาวกชั้นในตามลำดับ นำซ้ำนะครับสำหรับประตูสุดท้ายนี้จั่วฟานมีไว้สำหรับคนที่แข็งแกร่งและมีพรสวรรค์ที่สุดอย่างสาวกชั้นยอดนั่นเอง ผู้คนในเวลานี้นั้นต่างก็รู้สึกหวาดหวั่นนะครับหัวใจของพวกเขานั้นตกตะลึงเมื่อเห็นประตูขนาดใหญ่และได้รู้ว่าในแต่ละประตูนั้นล้วนแล้วแต่มีความยากง่ายมีความน่ากลัวของมันเองนั่นเองหนำซ้ำประตูที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นจั่วฟานก็บอกไปชัดเจนแล้วว่ามันเทียบเท่ากับ อารีระดับจิตนั่นเอง คนที่อยู่ในอารีระดับจิตนี้ถ้าอยู่ในระดับสวรรค์หรือว่าระดับทั่วไปยากที่จะก้าวฟันและก็ผ่าผ่าออกมาได้อย่างแน่นอน เพราะว่าขนาดคนที่อยู่ในระดับขั้นวิญญาณหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโลกเสมือนยังยากที่จะทำลายกำแพงอารีนี้เลย ในเวลานี้นะครับเถียยิ่งที่ได้คุ้นคิดและก็กำลังวิเคราะห์ทุกสิ่งอย่างที่จั่วฟานทำเขานั้นรู้สึกชื่นชมและก็สนใจจั่วฟานชายที่อยู่ในระดับสวรรค์และกำลังที่จะ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนิกายแห่งนี้เป็นอย่างมาก เถียยิ่งในวันนี้นะครับจ้องมองไปที่ทิศทางของจั่วฟานเขานั้นก็ได้คุ้นคิดในใจว่าไม่ไม่ไม่ว่าชายคนนี้นั้นเขาจะมีปูมหลังหรือไม่มีก็ตามแต่การที่เขาทำแบบนี้นั้นมันเท่ากับว่าการ ท้าทาย ต่อเหล่าผู้อาวุโสและก็ชายแก่ในประตูชั้นในนั้นบอกได้เลยเขาไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงสงครามได้อย่างแน่นอน ด้วยทุกสิ่งอย่างนะครับทำให้เขานั้นรู้สึกชื่นชมจั่วฟานเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าเขานั้นรู้ดีสำหรับผู้คนที่อยู่ใน ห้องของพนักงานทำความสะอาดนี้ล้วนแล้วแต่ไม่ได้รับความเป็นธรรมมันคือจุดต่ำสุดของนิกายแห่งนี้ แต่เริ่มเดิมทีนั้นเหล่าชายแก่พวกนั้นพวกมันล้วนแล้วแต่ขี้เกียจและก็หวังเพียงผลประโยชน์ของตนพวกเขาเลย ไม่เคยเหลียวมองนะครับผู้คนที่อยู่ในระดับล่างสุดอย่างพนักงานเด็กรับใช้นั่นเองในวันนี้นั้นเห็นได้ชัดว่าจะมีชายคนหนึ่งกำลังที่จะปลุกระดมและก็เปลี่ยนแปลงผู้คนทั้งหมด ด้วยสิ่งนี้นั้นมันจะต้องทำให้เสถียรภาพโดยรวมของนิกายเพิ่มพูนขึ้นอย่างแน่นอนอดไม่ได้ที่จะตะโกนขึ้นนะครับ ด้วยตาที่แม่ด้วยแววตาที่มุ่งมั่นเขานั้นพูดขึ้นในทันทีว่าดี ตอนนี้นะครับจู่ๆเขาที่พูดขึ้นก็อดไม่ได้ที่จะทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกงุนงงและหันมาจ้องมองเขาเอชายคนนี้นั้นเขาเป็นอะไรไปเชียเช่นเดียวกันครับจั่วฟานเองก็ยังงงอยู่เล็กน้อยผู้ชายคนนี้เกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าภายใต้ความประหลาดใจของผู้คนนะครับ รูม่านตาที่หนักแน่นเขานั้นก้าวไปหาจั่วฟานและพูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะข้ารู้แล้วจั่วฟานว่าเจ้านั้นคิดที่จะทำอะไรข้านั้นจะติดตามและร่วมร่วมเดินทางกับเจ้าด้วยได้เวลาแล้วเรามาเปลี่ยนนิกายแห่งนี้กันเถอะ เมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับจั่วฟานไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่างั้นเหรอในเมื่อเจ้าคิดเช่นนั้นเจ้าก็ต้องพิสูจน์ให้ข้าเห็นก่อนนะว่าเจ้านั้นมีคุณสมบัติ ในเวลานี้นะครับก็มีแสง ฉายเข้ามาในดวงตาของจั่วฟาน จั่วฟานนั้น เห็นแล้วว่าเถียยิ่งนะครับชายคนนี้เขามีพรสวรรค์และเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดหนำซ้ำความแค้นความเกลียดชังของเขานั้นได้ก่อตัวขึ้น ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาหากได้เขาเข้าร่วมเป็น ผู้เดินทางนั้นบอกได้เลยว่ามันจะสร้าง ผลดีกับสิ่งที่เขากำลังจะสร้างขึ้นอย่างแน่นอนเขาที่จงเกลียดจงชังเราผู้เท่านั้น การที่ได้ขุมกำลังของเด็กที่มีพรสวรรค์นั้นเป็นสิ่งที่จั่วฟานนั้นไม่คิดที่จะปฏิเสธอยู่แล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของจั่วฟานนะครับ เขาอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าด้วยแววตาที่หนักแน่นเขานั้นชี้นิ้วไปยังประตูหนึ่งและพูดขึ้นในทันทีว่าได้เลยข้านั้นจะพิสูจน์ให้เจ้าเห็นเองถึงตอนนั้นเจ้าต้องรักษาสัญญาด้วยล่ะ จั่วฟานนะครับไม่รอช้าเมื่อเห็นเขาชี้ไปยังทิศทางของประตูนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเอ๊ข้านั้นขอเตือนเจ้าก่อนนะ ในรูปแบบประตูอารีนี้นั้นสามารถฆ่าชีวิตของคนคนหนึ่งได้จริงๆเนื่องจากว่าเจ้านั้นก่อนหน้านี้ได้ถูกขังอยู่ในแอ่งน้ำเป็นเวลาสามปี แน่นอนทำให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของเจ้านั้นยังไม่ดีพอข้าคิดว่าเพื่อความปลอดภัยเจ้านั้นควรที่จะเลือกประตู สวนสีนะ สำหรับประตูนั้นมันมันแข็งแกร่งเกินไป จั่วฟานก็กล่าวเตือนด้วยใบหน้าที่ไม่แยแสนะครับ เมื่อพวกเขาทุกคนได้ยินเช่นนั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกวิตกกังวล กับคำพูดที่ว่าสิ่งนี้นั้นสามารถฆ่าคนได้จริงๆสักครู่หนึ่งนะครับผู้คนนั้นก็ได้ ถอยกลับออกมาเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้นั้นอินทรีเหล็กหรือว่าทีเถียยิ่งนั้นเขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยเขานั้นได้หัวเราะและพูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าจั่วฟาน ชีวิตของวีรบุรุษนั้นจะหวาดกลัวความตายได้อย่างไร ข้านั้นถ้าไม่ทำสิ่งนี้มันก็ตายอยู่ดี กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยนะครับตอนนี้อินเหล็กไอเถียยิ่งหรือว่าอินทรีเหล็กนั้นเขามีความแน่วแน่เป็นอย่างมากเขานั้นในขณะที่พูดก็กำลังที่จะก้าวเข้าไปในประตูและก็หายไปในพริบตา จู่ๆนะครับหลังจากที่เข้าไปนะครับก็ได้มีเสียงประตูปิดดังปัง เห็นได้ชัดว่า เสียงกรีดร้องนะครับที่ออกมาจากตอนที่เขาเปิดประตูนั้นดังมาเข้าหูของผู้คนทั้งหมดทุกคนนั้นได้ถอยกลับด้วยความสยดสยองทันทีพวกเขานั้นคิดแล้วว่าตอนนี้นั้นตัวเองสมควรที่จะเข้าไปยังประตูนั้นหรือไม่ เมื่อเห็นการกระทำเช่นนี้นะครับ ผู้อาวุโสหยวนซิงกังก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ไอ้หนู มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะค่อยๆลูบเคราของเขานะครับหยวนซิงกังมองไปยังทิศทางของประตูนั้นและร่างที่หายไปของเถียยิ่งนั่นเองเขานั้นก็ได้จ้องมองไปด้วยความสนใจนะครับและพยักหน้าเล็กน้อยเชกเช่นเดียวกันกับจัวฟานนะครับเขาก็ได้หัวเราะหัวเราะและก็พยักหน้าเช่นกันฮ่าใช่แล้วเท่าหยวน ดูเหมือนว่าสิ่งนี้นั้น น่าสนใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นนะครับจัวฟานก็หันไปยังจ้องมองที่ทิศทางของคนอื่นๆเขาก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเอ๋ แต่ว่าคนอื่นๆดูท่าจะหวาดหวั่นกับสิ่งนี้นะ เมื่อเห็นเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มของจัวฟานกับหยวนซิงกังอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นนะครับลูกศิษย์รักของจัวฟานกุยกังนั่นเองเขาได้พูดขึ้นในทันทีว่าอาจารย์ข้าและยูเออร์นั้นพวกเราเองก็พยายามฝึกอยู่ในระดับอารีขั้นที่เจ็ดเหมือนกันแล้วทำไม มันมีอะไรงั้นเหรอเนื่องจากว่าพวกเราท้ายสุดแล้วก็สามารถรอดออกมาได้ แล้วนี่สิ่งที่เขาเลือกนั้นมันอยู่ในระดับหกหรือระดับเจ็ดเช่นเดียวกันมันจะยากอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ในตอนนี้นะครับกุยกังก็ได้ถามจัวฟานด้วยสีหน้าที่งุนงง เมื่อได้ยินคำถามของลูกศิษย์ของตนนะครับอดไม่ได้ที่จะแสดงรอยยิ้มที่เย็นชาจูฟานนั้นก็ได้ยิ้มมุมปากจากนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่า มันไม่เหมือนกันหรอกนะตอนนั้นสำหรับอารีทั้งสองที่ใช้ฝึกฝนเจ้าทั้งสองนั้นถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในระดับเจ็ดเหมือนกันแต่พลังของมันนั้นก็ถูกลดทอนลงมาอย่างมาก บอกได้เลยว่า มันเทียบไม่ได้กับสิ่งนี้หรอกนะเนื่องจากสิ่งนี้นั้นมันไม่ใช่แค่แค่การฝึกฝนแต่มันยังมีบททดสอบมันเต็มไปด้วยกับดักแนวสังหารและภาพลวงตาที่เพิ่มขึ้นมันรุนแรงกว่าเดิมถึงสิบเท่าหากพวกเจ้านั้นไม่เชื่อก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของพวกเจ้าเอง อดไม่ได้ที่จะจ้องมองมานะครับตอนนี้ กุยกังนั้นยิ้มออกมาด้วยความเขินอายและพูดขึ้นในทันทีว่าเออไม่เอาดีกว่าข้านั้นไม่อยากเข้าไปอีกแล้ว ด้วยความขมขื่นนะครับยูเออเองก็ได้ ยิ้มออกมาโดยที่นางนั้นไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆแต่ทว่านะครับท่ามกลางความว่างเปล่านี้จู่ๆก็ได้ปรากฏเงามืดเงาหนึ่งนะครับวิ่งเข้าไปยังทิศทางของประตูที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุด ผู้คนนั้นไม่ทันสังเกตนะครับว่าชายคนนี้เป็นใครบุคคลนั้นเข้าไปยังประตูแห่งนั้นจากนั้นก็หายตัวไปในพริบตา ทันใดนั้นนะครับหลังจากที่เปิดประตูก็ได้ปรากฏเสียงคำรามอันน่าสยดสยองของคว้าร้องและก็เปลวเพลิงรวมไปถึงคลื่นพลังที่ส่งผ่านออกมาจากหน้าประตูมันสั่นสะท้านไปถึงขั้วหัวใจของผู้คนทุกคนเฮ้นั่นมันใครกันใครที่เข้าไปยังประตูที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างประตูสวรรค์รูมานตาอดไม่ได้ที่จะหดตัวนะครับเหล่าฝูงชนนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีเมื่อได้ยินเช่นนี้นะครับ พวกเขาก็พยักหน้านะครับและก็มองตามยังทิศทางนั้นจัวฟานมองลึกไปที่ประตูนั้นและก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเอ๋เสือผีกุยหวนเหรอ เมื่อเห็นเช่นนั้นนะครับหยวนซิงกังก็ได้พูดต่อในทันทีว่าฮ่าฮ่าใช่แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นเสือผีสินะเสือผีหรือกุยฮูผู้นี้นั้นเขาเป็นลูกศิษย์ของหนึ่งในผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่เขานั้นมีพรสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัย ใช่แล้วด้วยความแข็งแกร่งในตอนนี้นั้นเขาไม่มีทางที่จะหวาดกลัวสิ่งใดตอนนี้ มาที่นี่เพื่อเป็นพนักงานห้องทำความสะอาดเรานั้นถือได้ว่าได้สมาชิกที่มีพรสวรรค์มาเป็นกลุ่มกำลังที่สำคัญของ ห้องคนใช้ของเราเลยนะ หยวนซิงกังพยักหน้าและถอนหายใจนะครับจัวฟานเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าเห็นด้วยเบาๆจากนั้นนะครับจัวฟานได้พูดด้วยรอยยิ้มในทันทีว่าใช่แล้วชายคนนี้นั้นมีความกล้าหาญบอกได้เลยว่า เป็นความกล้าหาญที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เรามาดูกันว่าเขานั้นจะสามารถผ่านบททดสอบนี้ได้หรือไม่ ไม่ว่าเจ้านั่นจะมาที่นี่ด้วยเหตุผลอะไรข้านั้นไม่สนใจหรอกนะตราบใดที่เจ้านี่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าสร้างปัญหาให้กับข้าแน่นอน เขานั้นควรที่จะ ได้รับการเข้าร่วมงานแข่งขัน ลานประชันมังกรคู่ อดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาและก็หัวเราะนะครับจั่วฟานนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีเมื่อเห็นคำพูดนี้นะครับหยวนซิงกังนั้นอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเห็นด้วยและพูดขึ้นในทันทีว่าฮ่าฮ่าใช่แล้วพ่อบ้านจั่วสถานการณ์โดยรวมนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมองลึกไปที่ทิศทางของจั่วฟานนะครับด้วยรอยยิ้มหยวนซิงกังนั้นก็ได้กล่าวเห็นด้วยในทันที จากนั้นหลังจากเวลาผ่านไปสักพัก ด้วยระยะเวลาที่รอคอยผู้คนนั้นก็ต่างจ้องมองนะครับภายใต้ประตูอารีนี้ตอนนี้มันได้เกิดแผ่นดินไหวและการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ผู้คนนั้นต่างก็ใจจดใจจ่อและให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดชายสองคนที่เข้าไปก่อนหน้านั้นพวกเขาได้เลือกประตูที่แข็งแกร่งที่สุดกับประตูที่ เป็นรองจากประตูที่แข็งแกร่งที่สุด พวกเขาที่เข้าไปเป็นคนกลุ่มแรกนั้นจะสามารถ ออกและก็มีชีวิตกลับมาได้หรือไม่ พวกเขานั้นรอเวลาที่จะตัดสินใจว่าควรที่จะเอาตัวเองนั้น บุกผ่านเข้าไปยังประตูอารีใดประตูอารีหนึ่งหรือไม่นั่นเอง ตุ้มตุ้มนะครับตอนนี้ฟ้าถล่มดินทลาย เสียงดังสนั่นออกมาจากอารีนั้นผู้คนนั้นต่างก็รู้สึกสัมผัสได้ในทันทีว่ามันเต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวทุกคนนั้นทำได้เพียงรอคอยหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีใครออกมาหัวใจของผู้คนทั้งหมดนั้น รู้สึก ขมขื่นเป็นอย่างมากพวกเขานั้นเกิดขึ้นพวกเขานั้นเกิดความสงสัยขึ้นในใจตอนนี้นั้น ถึงแม้ว่าแผนการห้องของพนักงานทำความสะอาดชั้นยอด เด็กรับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรของจั่วฟานจะน่าสนใจมากที่สุด ไม่ว่ามันจะน่าสนใจมากแค่ไหนตอนนี้พวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึก สงสัยเป็นอย่างมากหลังจากนั้นนะครับวันเวลาก็ได้ ค่อยๆดำเนินไปตอนนี้นั้นท้องฟ้าจากมืดก็กำลังจะสว่างอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามชายสองคนนั้นก็ยังไม่ออกมาใบหน้าของพวกเขาที่ยังคงเฝ้ามองเพื่อที่จะรอผลของสองคนที่เข้าไปก่อนหน้านั้นก็เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ละแล้วนะครับจู่ๆในเวลานี้ ในวันนี้เวลานั้นก็ได้มาถึงตอนนี้ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นและแล้วประตูหนึ่งก็ได้เปิดออกเท้าเต็มไปด้วยเลือดเขานั้นได้เหยียบย่ำนะครับพื้นดินและก็ก้าวออกมาเห็นได้ชัดว่าตอนนี้นั้น ร่างกายของเสือผีนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลเขานั้นค่อยๆก้าวเดินออกมาจากประตู ผู้คนนะครับเมื่อเห็นสิ่งนี้พวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะสั่นคลอน เห็นได้ชัดเลยว่าเสือผีผู้นี้นั้นหลังจากที่สามารถฟันฝ่าและก็ผ่านประตูที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นร่างกายของเขานั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างไม่ต้องสงสัยร่างกายที่สั่นคลอนและบาดแผลนั่น พวกเขานั้นไม่สงสัยเลยหาก จู่ๆเสือผีนั้น ล้มลงเพราะว่าเขาในตอนนี้นั้นกล่าวได้เลยว่าจะ ล้มลงและตายลงเมื่อไหร่ก็เป็นได้ ในตาอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านนะครับผู้คนนั้นจ้องมองไปยังทิศทางของอารีนี้อารีแห่งนี้นั้นน่ากลัวแค่ไหนแม้กระทั่งเสือผีอดีตชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในสาวกชั้นในนั้นผู้ที่อยู่ในระดับเทพศาสตร์ส่องเขานั้นกลับได้รับสภาพที่สะบักสะบอมเช่นนี้ พวกเขานั้นอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเป็นตัวเองที่เข้าไปยังประตูนี้แน่นอนครับ ผ่านไปเพียงครู่หนึ่งพวกเขาคงจะที่จะเอ่อพวกเขาคงที่จะตายทันที แต่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามในขณะที่พวกเขานั้นกำลังรู้สึกสงสัยและก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจตอนนี้ก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งทันใดนั้นก็ได้มีร่างของชายคนหนึ่งวิ่งออกมาจากประตูร่างกายของเขานั้นเต็มไปด้วยเลือดเช่นเดียวกันกับกุยหูก่อนหน้านี้ดวงตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความดุร้ายใช่แล้วครับมันก็คือเถียยิ่งหรือว่าอินทรีเหล็กยังไม่ต้องสงสัยเมื่อเห็นฉากนี้นะครับหัวใจของผู้คนนั้นก็ตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มทันทีพวกเขานั้น บอกได้เลยว่าไม่กล้าที่จะเข้าไปยังประตูใดประตูหนึ่งในสองประตูที่พวกเขาสองคนก่อนหน้านี้เข้าไปอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้ขณะที่ผู้คนนั้นกำลังสับสนและเต็มไปด้วยความสิ้นหวังในขณะที่พวกเขานั้นต่างก็ กำลังสูญเสียความมุ่งมั่นไปเสียงของจัวฟานก็ได้ดังขึ้นด้วยเสียงอันดัง มันนั้นได้ดังก้องอยู่ในหูของผู้คนจัวฟานกล่าวขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะกุยหูเจ้านั้นที่ผ่านประตูชั้นยอด ประตูเทียนสีมาได้นั้น เจ้าจะได้รับสมบัติเวทมนต์ระดับเจ็ดและยาเม็ดวิญญาณระดับเจ็ด ส่วนเจ้านะ อินทรีเหล็ก เจ้านั้นได้ผ่านประตูที่เทียบเท่าประตู ของสาวกชั้นใน เจ้านั้นจะได้รับรางวัลเป็นสมบัติเวทมนต์ระดับหกรวมไปถึงยาอายุวัฒนะสมบัติเวทมนต์ระดับหกเช่นเดียวกัน ทันทีที่เสียงของจัวฟานจบลงไม่รอช้าลูกศิษย์ทั้งสองนั้นกุยกังและก็ยูเออร์นั้นก้าวไปข้างหน้าในทันทีและก็ได้นำสมบัติวิญญาณออกมาจากแหวนนะครับและก็ได้มอบให้พวกเขาทั้งสองตามลำดับ ผู้คนเมื่อเห็นฉากนี้นะครับก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเชี่ยนี่มันบ้าอะไรกันแน่สมบัติเวทมนต์ที่ล้ำค่าขนาดนั้น ตอนนี้นะครับผู้คนนั้นต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นพวกเขาทั้งหมดนั้นอดไม่ได้ที่จะจ้องมองมายังทิศทางของสมบัติเวทมนต์ที่ส่องสว่างอยู่ตรงหน้าเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งนี้นั้นเป็นสมบัติที่ล้ำค่าอย่างมากตอนนี้เปลวไฟที่ ลุกโชติช่วงนะครับก็ได้ปรากฏขึ้นในดวงตาของพวกเขาอีกครั้ง เชกเช่นเดียวกันกับทั้งสองคนกุยหูแล้วก็ เถียยิ่งนะครับหรือว่าอินทรีเหล็กพวกเขานั้นอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสนนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่พวกเขานั้นไม่เคยคิดมาก่อนเลยด้วยซ้ำว่าหลังจากที่ออกมาจากการต่อสู้และผ่านการทดสอบของประตูพวกเขานั้นจะรู้ได้อย่างไรเล่าครับว่าหลังจากผ่านด่านทดสอบแรกของจัวฟานนั้นกลับได้รับผลตอบแทนที่มากมายขนาดนี้เป็นผลให้พวกเขานั้นรู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากนั่นเองในเวลานี้นั้น ท่ามกลางความสับสนของทั้งสองเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่กุยกังและก็ยูเออร์ได้นำมามอบให้กับทั้งสองนั้นคือสมบัติที่ล้ำค่าตอนนี้ในมือของเสือผีหรือว่ากุยฮูนั้นได้ถือดาบที่มีลักษณะคล้ายกริช มันได้ส่งแสงเย็นบอกได้เลยว่าสัมผัสพลังนี้ชั่วร้ายและทรงพลังเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันกับอินทรีเหล็กหรือว่าเทียยิ่งตอนนี้นั้นเขาได้รับชุดเกราะแห่งการต่อสู้มันนั้นได้ ส่องสว่างออกมาราวกับว่ามันคือแผ่นหยก ไม่รอช้านะครับจัวฟานนั้นก็ได้เดินเข้ามาทั้งสองคนด้วยท่าทีที่สบายๆและพูดขึ้นในทันใดว่า เอาล่ะนี่คือขุมทรัพย์เวทมนต์ระดับจิตดาบกลืนวิญญาณ ส่วนของเจ้านะเทียยิ่ง สมบัติเวทมนต์ระดับหก ชุดเกราะเมฆระเย็น ปกคลุมท้องฟ้า หลังจากนั้นนะครับจั่วฟานที่ได้แสดงสีหน้าที่ไม่แยแสนั้นก็ชี้ไปยังทิศทางของผู้คนเพื่อที่จะปลุกระดมอีกครั้งอ้อข้าลืมบอกไปสินะว่าใครก็ตามที่สามารถผ่านบททดสอบชั้นยอดของข้าได้นั้นพวกเขาจะได้รับ ของตอบเอ่อของตอบแทนอย่างแน่นอนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นประตูไหน ทุกๆครั้งที่พวกเขานั้นสามารถผ่านได้ ข้านั้นก็จะ มอบของขวัญสุดพิเศษเป็นทรัพยากรการบ่มเพาะให้ แน่นอนแต่ละรางวัลนั้นก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายโดยข้าจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆดังนี้ประตูที่แข็งแกร่งที่สุดที่ข้านั้น ได้ ตั้งใจไว้สำหรับการคัดสรรสาวกชั้นยอดของข้านั้น ข้าจะมอบสมบัติเวทมนต์ระดับเจ็ดกับยาเม็ดวิญญาณระดับเจ็ดให้ ส่วนประตูที่แข็งแกร่งรองลงมาใช่แล้ว ก็เหมือนกับเถียยิ่งเขานั้นก็จะได้รับสมบัติเวทมนต์ระดับหกแล้วก็ ยาเม็ดวิญญาณระดับหกเช่นเดียวกัน ส่วนคนที่อยู่ในประตู ตีจื้อนั้นพวกเขาจะได้รับสมบัติวิญญาณระดับห้ากับยาเม็ดวิญญาณระดับห้า ส่วนท้ายสุดแล้วอันดับที่ สามารถผ่านง่ายที่สุดนั่นก็คือประตูสวนจือพวกเขาจะได้รับสมบัติเวทมนต์ระดับสี่และยาเม็ดวิญญาณระดับสี่ หลังจากที่คำอธิบายของจัวฟานจบลงนะครับพวกเขานั้นก็ได้รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากตอนนี้ดวงตาของพวกเขาและทั้งร่างกายนั้นได้สั่นเทาใบหน้าของพวกเขานั้นได้แสดงความตื่นเต้นออกมาความขี้ขลาดก่อนหน้านี้นั้นได้หายไปในพริบตา บอกได้เลยครับว่าผลตอบแทนที่จัวฟานมอบให้นั้นไม่ว่าจะเป็นประตูที่ แข็งแกร่งที่สุดหรือว่า ไล่ลำดับลงมาทุกอย่างนั้นล้วนแล้วเป็นสมบัติวิญญาณที่ล้ำค่าพวกเขานั้น จะ ไม่อยากได้สิ่งนี้ได้อย่างไรตอนนี้ความขี้ขลาดก่อนหน้านี้นั้นเปลี่ยนเป็นความลุกโชนเปลี่ยนเป็นความปรารถนาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองด้วยรอยยิ้มแปลกๆนะครับจั่วฟานนั้นก็ได้ชี้ไปยังทิศทางของด้านหลังซึ่งมันก็คืออารี ที่ไว้ใช้ทดสอบทั้งสี่นั่นเอง จั่วฟานนั้นก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่าเอาล่ะ มันยากนะสำหรับการใช้ชีวิตขึ้นอยู่กับพวกเจ้าแล้วว่าจะใช้ชีวิตเป็นแบบมังกรหรือหนอนจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าหรือว่าจะถูก ฝังอยู่ในดินตลอดไปเจ้านั้นเป็นคนตัดสิน ก็เมื่อได้ยินสิ่งนี้นะครับผู้คนนั้นก็ได้คำรามออกมาพวกเขานั้น กูร้องก้องตะโกนนะครับตอนนี้เสียงของพวกเขานั้นดังไปทั่วก่อนที่จัวเอ่อก่อนที่จัวฟานนั้นจะได้พูดออกไปต่อนะครับพวกเขาในตอนนี้นั้นบาคลั่งไปแล้วพวกเขาบอกได้เลยครับเมื่อเห็นการปลุกระดมครั้งสุดท้ายและก็ผลตอบแทนของรางวัลที่ได้รับนั้นพวกเขาไม่มีอะไรที่ต้องลังเลอีกต่อไปก็จบไปแล้วนะครับกับตอนนี้เดี๋ยวก็จะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจริงๆมันเป็นเนื้อหาคาบเกี่ยวเนาะ แค่ไม่กี่บรรทัดกะว่าจะทำแค่สิบ สิบนาทีสิบห้านาทีอย่างมากไปไปมามาก็ยี่สิบกว่าถ้าไม่หยุดเนื้อหาตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวมันจะไม่จบเนาะแล้วก็มันจะเป็นเนื้อหาคาบเกี่ยวต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีพรุ่งนี้เนาะแบบเต็มเต็มคลิปเต็มเต็มคลิปตอนหนึ่งสามสิบสี่สิบนาทีตอนหนึ่งสามสิบสี่สิบนาทีไปเลยโอเคครับวันนี้ก็ ผิดพลาดยังไงก็ขอไปไว้ด้วยเนาะสรุปง่ายๆก็คือไอ้ด่านทดสอบของจั่วฟานเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมามีสี่ประตูหรือว่าสี่อารีหรือว่าสี่ด่านเวทมนต์จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับก็เรียงจาก น้อยไปหามากก็จะได้เป็น อ่อนสุดเนาะก็เทียบเท่ากับ สาวกห้องเด็กรับใช้ก็ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น สาวกชั้นนอกอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็ แล้วก็ดีขึ้นมาอีกก็นั่นแหละครับเหมือนกับ ระบบรากฐานของนิกายมารหรือว่านิกายปีศาจเวทมนต์แห่งนี้เลยก็จะเป็นสาวกชั้นในเนาะที่แข็งแกร่งขึ้นมาจะเป็นรองแค่สาวกชั้นยอดอะไรประมาณนั้นแล้วก็ประตูที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือไอประตูที่กุยหูเข้าไปนั่นแหละครับมันคือประตูที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งว่ากันว่าเทียบเท่ากับอารีระดับเจ็ดบอกได้เลยครับสิ่งนี้นั้นทรงพลังเป็นอย่างมากมันสามารถบดขยี้ผู้คนที่อยู่ในระดับเทพศาสตร์สองนั้นได้อย่างสบาย กล่าวได้อีกในหนึ่งเลยว่าแม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในระดับการเปลี่ยนแปลงโลกเสมือนหรือว่าผู้ที่อยู่ในขั้นวิญญาณนั้นก็ยังที่จะยากที่จะทำลายอารีนี้ได้ด้วยซ้ำก็นั่นแหละครับรายละเอียดง่ายๆก็น่าจะเข้าใจกันเนาะเพราะว่ามันมีแค่สี่ประตูแล้วก็จั่วฟานเนี่ยมันก็ได้เลือกแบบถูกต้องแล้วครับมันก็ต้องเลือกแบบอ่อน กลาง สูงแล้วก็สูงมากเพื่อที่จะไว้คัดสรรเนาะแต่ละคนมีความสามารถไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้น ซึ่งของรางวัลสำหรับสมบัติเวทมนต์ระดับเจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นของที่ล้ำค่ามากเลยในนิกายแห่งนี้นั้นสมบัติเวทมนต์ระดับเจ็ด แปด เก้าเนี่ยแม้กระทั่งผู้อาวุโสเนี่ยบางคนเนี่ยแทบที่จะยังหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำก็นั่นแหละครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เนาะวันนี้ถ้าผิดพลาดแปลอะไรยังไงเพื่อนๆมีส่วนเสริมก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เนาะ แล้วก็สำหรับตัวละครไอ้เจียยิ่งหรือว่าอินซีเหล็กกับอุยฮูเสือผีเนี่ยไอ้ Ghost Tiger เนี่ยก่อนหน้านี้หลายคนน่าจะคิดว่ามันเป็นคนไม่ดีซึ่งผมก็เหมือนกันเนาะ เราไม่พูดถึง ห้าตอนเราไม่สรุปไปล่วงหน้านะครับอันนี้เราพูดกันเนื้อหาตอนต่อตอนที่อาจารย์พยายามสื่อออกมาในช่วงเวลานั้นๆนะครับเราไม่เอาแบบเอ้ย มันอาจจะเลวในอนาคตหรือว่ามันอาจจะดีมากในอนาคตอันนี้เราไม่รู้เอาเนื้อหาตอนนี้ส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบไอ้กุยฮูกับ อินซีเหล็กเป็นอย่างมากเนาะเนื่องจากว่ามันชื่นชมจั่วฟานและเห็นว่าจั่วฟานเนี่ยมีอุดมการณ์เลยคิดที่จะร่วมมือกับจั่วฟานเปลี่ยนแปลงนิกายแห่งนี้นั่นเองเพื่อนๆรู้สึกชอบไม่ชอบตัวละครนี้ยังไงกันบ้างก็นั่นแหละครับสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะแล้วก็ขออนุญาต สำหรับใครที่จะสปอยเนาะก็เขียนหลบๆให้เพื่อนๆหน่อยเพราะว่าอันนี้เราสรุปเป็นตอนต่อตอนคือเนื้อหาในบางตอนเนี่ยมันพยายามสื่อมาแบบนี้ในตอนหน้ามันหัดอาจจะหักมุมแบบอื่นก็ก็เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในเรื่องของตอนหน้าเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วชอบตัวละครสองตัวนี้เป็นอย่างมากเนาะไอ้เจียยิ่งเนี่ยอุตส่าห์จะเรียกอินซีเหล็กตลอดแล้วนะครับ ยังไปให้ Google แปลแบบ Google แปลจีนให้จะได้เรียกชื่อมันถูกๆเพราะว่าค่อนข้างสนใจตัวละครนี้ก็นั่นแหละครับวกไปวนมากับรอบนี้ไอ้กับไอ้สองตัวละครนี้นานแล้วเนาะมีอะไรจะเสริมหรือเปล่าอ้อเสียงไงครับไม่ไม่ไม่กำลังมาเนาะ น่าจะถึงวันนี้เดี๋ยวคลิป หนึ่งพันห้าสิบเก้า ที่กำลังอัดนะครับทำไว้แล้วเหลือแค่ ภาคทับเดี๋ยวน่าจะได้รับ เออน่าจะได้ใช้ไมค์ใหม่ดูเพราะว่าไอ้ไมค์ปัจจุบันเนี่ยตอนซื้อมาแรกๆเนี่ยวันสองวันสามวันแรกเนี่ยมันก็ยังพอตัดเสียงรบกวนได้บ้างแต่พอใช้ใช้ไปเนาะของมันถูกก็ตามสภาพตามราคา ก็เห็นได้ชัดนะครับว่ามีเสียงรถยนต์บ้างเสียงรถสิบล้อเสียงรถเก็บขยะเสียงหมาเห่าเสียงเอ่อยิงห้อยเสียงวิ่งไรอะไรดังกลางคืนนะครับมันก็ น่าจะ สร้างความรบกวนคือถ้ามันตัดเสียงรบกวนได้มันก็จะดีกว่านั่นแหละเนื่องจากมีหลายคนสนับสนุนเรามาด้วยซึ่งรายได้ในส่วนตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็นั่นแหละครับนำไป พัฒนานะครับเพื่อที่จะทำให้คุณภาพของเอ่อเสียงและก็คุณภาพของเนื้อหานั้นดีขึ้นก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับน้องๆหลายคนที่โดเนทสนับสนุนเรามาไม่ว่าจะเป็น ทรูมันนี่ หรือว่าช่องทางธนาคารไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับทุกอย่างมันล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจสิ่งสำคัญไม่ใช่ตัวเงินนะครับแต่ว่าเป็นความตั้งใจต่างหากเอาละครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่ายังมีคิว ลานประชัน มังกรคู่เนาะที่จะเป็นบทบทนำเนาะแล้วก็จะมี หนึ่งพันห้าสิบเก้า หนึ่งพันหกสิบ ที่ทำอยู่แล้วรอลงคิวหลัวหยุนไห่ ภาคสงครามเนาะจั่วฟานก็ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับเนื้อหาวันนี้ก็ขอเพียงขอตัดจบเพียงเท่านี้ครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขอไปไว้ณที่นี้ด้วยครับคืนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับตีห้า ยี่สิบนาทีฝันดีครับ